สวัสดีครับ วันนี้พามา สำรวจถนน <laughs> ไปเที่ยวน้ำกันพี่น้อง วันนี้ขึ้นมอเตอร์เวย์วันนี้มาสำรวจถนนมอเตอร์เวย์ ห้องก็วายครับโอ้ยฝนจะตกครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไปเที่ยวกรุงเทพ พี่น้อง ไปเบิ่งเมืองรถติดเฮา วันนี้เดินทางออกเดินทางไปเที่ยว ไปนำกันพี่น้องยาวๆเดี๋ยว ไป ตามถนนก็จะคอยอัปเดตไปนิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะ ช่วงใดมี เวลา ว่างก็จะได้ เก็บภาพบรรยากาศไปนะครับเนาะ เดี๋ยว <coughs> รถหลายครับ จังไปพอกันพุ่นน่ะปลายทางพุ่นนะครับปลายทางไสเนี่ย รถหลาย ขับรถก่อนครับเอา ยังติดตามกันครับ ถึงแล้วครับ ค่ำพอดีมาฮอดกรุงเทพ เขาได้เขาได้มาเป็นผู้สอนบ้าน เขาว่าขับรถในเมืองคนบ้านนอกเขาในเมืองขับรถตะกุกตะกัก <laughs> โอแม่นครับมันถ่ายวิดีโอบ่สะดวกก็เลยมาเป็น คนนั่งหลังดีกว่า ไปพี่น้อง ไปต่อเลยบาดนี้ ไปหาสถานีหน้าเฮา มาถึงกรุงเทพแล้วรถติดครับ รถติดเห็นรถไฟฟ้าแบบแบบน้อยหนึ่งมานี่ไง ทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตอนนี้เรา ปลายทาง ประจวบคีรีขันธ์ไปเที่ยวประจวบกันครับ พาพี่น้องไปเลาะ นะครับเดี๋ยวสิพาไปพี่น้องไปเบิ่ง ถนนในตำนาน ถนนสายพระรามสองนะครับ พี่น้องจะได้เห็นมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวจะพาไป ดูสถานการณ์ถนนในตำนาน ไปเดินทางกันเลยครับ
ตรงไหนอะทีเนี้ย พระรามสอง
ลง ขึ้นผิดนี่ก็คือชีวิตเปลี่ยนหมดแหละ ยังแยกออกตามงาม สามสามเสีย พูดพูด
โอ้สร้างสามเสียน โอ้นี่ตัวบางนี่ตัวนี้สมุทรปราการ เรามาสมุทรปราการ ครับอ๋อ กำลังจะ ขึ้นไป ถนนพระรามสองบางนาพระรามสอง นะจ๊ะนะจ๊ะ ซื้อซีวีครับบ่เคยมาจากเถื่อ งูแต่ว่าสร้างสามเสียนอยู่ไสมันอยู่ สมุทรปราการนี่เอง ปากน้ำสมุทรปราการ ครับเข้าร้านเก็บเงิน
ขัด ขัดแบบให้เรารำคาญ
ครับ พระรามสอง
ต้องแวะ
ถนนพระรามสองในตำนาน
แต่ก่อนเราก็เออสบายใจแล้วทีนี้ก็กลัว มันมันมันจะเสียงอะ มันเหมือนมีนักเรียนตลอดเวลาเราก็เลย ยาก็เลย พกไว้
รถหลายครับ รถลงไต
เรียนตรวจแล้วก็ไม่เจอ
รถไป นครปฐมก็ต้องมาเส้นนี้ นครปฐมไป ยังเกาะเฮือนสมุทรสาคร สมุทรสงครามสมุทรสาคร นครปฐมต้องลงมาเส้นพระรามสอง ใกล้จะขึ้นสะพานแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวไป ใกล้ๆไปเบิ่งนำกัน กรุงเทพกรุงเทพในยามเย็น กำลังขึ้น สะพานพระรามสองครับสะพานน่าจะเป็นสะพานแขวนคือกันนะครับตัวนี้เนาะ ก็ นานๆที่มาที่ก็จำไม่ค่อยไหลครับ สิบปีมาเทื่อหนึ่งเลยผมในรอบสิบปีเลย โอ้นกรุงเทพภายในนะครับ ตัวนั้นเป็นยังบ่ทางนั้นพระรามสี่ว่าทางนั้น พระรามสามน่ะ บ่จักเว้าไว้ซะนะพี่น้องเอ้ย คิดว่า บ่เคยเข้าเนาะ เคยเข้ากรุงเทพจักเทื่อ <laughs> โอ้ย โดดก็หลายพี่น้องเอ้ย ตี สะพาน นี่เบิ่งทางข้างพี่น้อง อู้น ยามเย็นเนาะตะเวนคำข่อยพอดีครับกล้วยขาวแดงนะ <laughs> นี่ไง พุทธชินราชพุทธ <laughs> อ่านกับบ่ถือ ตัวนี้ก็สิเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาละมั้ง ใหญ่ๆนี่ก็สิบ่แม่น้ำทะเลหรอกพี่น้องเนาะ ดูเบิ่ง สะพานแขวน ครับ คือจะเป็นยามแลงเนาะครับเนาะ เป็นนั่นยามแลงยามเย็นเด้อ อืม รถหลายครับรถหลายมันเป็นยามแลงปานนั้นยามใดก็สิหลายคือเก่านะกรุงเทพ พูนวิว เห็นเดียวเห็นไกลบ่พี่น้อง มันอยู่สูงเลยสะพานตัวนี้ สะพานสูง เดี๋ยวเห็นทางกรุงเทพ ผู้เขาเจ้าเคยมาเขาเจ้าก็สิว่าเคยเห็นนี่ล่ะคือกันนะ <laughs> คือผมก็ว่ามันเคยมาใหม่มาใหม่ก็ซ้ำว่าเห็นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เคยเห็นเขาก็เคยเห็นคือกันนะ <laughs> ถ้าจะเป็นยูทูบเบอร์มาก็สิครั้งแรกนะ <laughs> เบิ่งเนี่ย ลงเลยครับ ข่อยลงเลย กรุงเทพยามมื้อแลง พูนทาง ฝั่งขวา ครับ พาเที่ยวกรุง นี่ไง นี่แหละโอ้โหวางกอก <laughs> โอ้ครับถนน จักไปไสแหน่ ถนนบ่รวยควยขวางอยู่ โดดแดนเฮียงกันบ่แม่นอยู่เส้นเดียวกันได้ครับอยู่คนละคนละถนนเด้ เนาะพี่น้อง เออ โพดหลาย สมก็จะว่ากรุงเทพรถหลาย ไปพี่น้อง จะไปเบิ่งบรรยากาศ
ไม่ได้
ทางลงประจวบพุ่นน่ะพี่น้อง
ใช้ ใช้
อ้าว
หมายถึงว่า จะทำท่าเฉยๆค่ะ
จำได้เลย
แล้วทีนี้อาทิตย์นี้มีแต่ถือเงินถืออะไรหมดเลย
แล้วระหว่างที่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เขาให้ทำอะไร
ทำของเขาแค่ๆ แต่มันไม่มีทางเลี่ยงหรอกมีอยู่
ไม่ไม่แน่ใจเลยมันไม่เหมือนบ้านเราไงไม่ค่อยได้ไป
เขาก็บอกว่า ไอ้บางคนก็บอกว่ามันไม่ก็ติดแล้วเพราะว่ามันช้าไม่ได้แถวนั้น อันนั้นก็เลี่ยงกันนั่นแหละ ที่เลี่ยงไม่ได้
มันแบบ มันก็มีแค่เส้นนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่เขาบอกว่าเอเส้นใหม่ที่ไปการน่ะ วิ่งไม่ถึงชั่วโมง
เหรอเป็นทางด่วน
เออทางด่วนแต่แต่แต่มันยังไม่เปิดเป็นทางการ
แม่มี ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เวลาจะไปเที่ยวอ่ะ ต้องเช็คก่อนว่าเขาให้เขาเปิดเวลาไหน แต่เขาบอกว่าวิ่งชั่วโมงเดียว ไม่ถึงชั่วโมงถึง กาญจนบุรี
จากไหนจากกรุงเทพอะนะ
เออ
เวอร์หรือเปล่า
แล้วเขายังอ่านข่าวอยู่เลย มัน แต่มันไม่ได้เปิดทุกวัน
อะไรไหม
อร่อย
ยังไม่เคยกินแบบว่า
ลาดเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้คนอื่นเขาไม่กิน
ไม่มันนี่ไงหนู
เดี๋ยว นี่ไงถึงแล้วเนี่ยพระรามสอง
นี่เหรอเส้นนี้เหรอ
เออแต่ว่ามันจะ เนี่ยมันจะแบบข้างบนมันจะแบบทำตลอด
ทำข้างบน
นี่ไงพระรามสองที่ยัง ยังสร้างอยู่ ที่ยังไม่เสร็จ ทางลงพอดีครับ
หาสิปี รู้สามไม่หาสิปี
ครับ ยังสร้างอยู่พูดก็หลายแยกเนาะครับเนาะ
เขาแบบ
อื
ทำซ้อนกันไงทำถนนแล้วก็ทำข้างบนแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยซ้อนกันก็เลยดูไม่เสร็จสักที
ม
ไม่มีทิชชู่เปียกให้ด้วย
ไปมหาชัยไปสมุทรสาคร สมุทรสงคราม มหาชัย
ก็น่ากลัวอยู่ อะไรจะตกมาใส่เลย
เออมันก็อย่างนี้แหละสภาพ
ก็ รถคันนั้นก็สวยมาก
โหแค่นั้นไป
หรือเขาจะเคยนอนอยู่บ่นอนบ้าน
ก็ไม่ก็ไม่ติดนะ
บ่ได้ไม้กันสั่นมา โยกหน้าโยกหลังอยู่
รถมันเขย่ามาก
ก็อร่อยอยู่ปกติแล้วมันจะไม่ ไม่แปลก
อันนี้อร่อย ซื้อมาร้อยยี่สิบเนี่ย ทั้งกล่อง
ปกติมันมันจะกินได้นะ กินกิน กินมันก็ไม่หอม
แต่จริงๆแล้วมันสามร้อยเอ้ยสามสองสองลูกสองร้อยมันเป็นถุงละร้อย ถ้าแม่จะเอาเดี๋ยวตอนกลับไปแวะซื้อไหมล่ะ
มันกิน ไม่
เหยียบอะไรรู้สึกหมดเลยตอนเนี้ย ถ้าเสร็จก็อาจจะเร็วขึ้น โอ้แล้วจากบ้านเรามันก็สามสามร้อยเกือบสี่ร้อยโล
เหมือนแบบมันจะเสร็จหมดแล้วอ่ะ อ๋อ ก็มันสมบูรณ์หมดแล้ว ไม่ได้
เขาทำแบบเป็นช่วงๆแล้วก็ให้มันมาหากัน
อ่า
ไม่ได้ทำจากจุดเริ่มต้น
อ่า แล้วกั้นมันกั้นอะไรไม่ได้เลยขนาดสมาลมยังพัด มันมันกันอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเศษที่หนักๆเลย
น่ากลัวเพราะว่ามันทำตลอดทางเลยนะ ไม่รู้ว่า
พระรามสองช่วงมหาชัยครับ ยังสร้างอยู่ จักปีไรสิได้ใส่ครับ ช่วงมหาชัยช่วงตลาดไทย ครับยังบ่รวยบ่ควงอยู่บนกำลังสร้างอยู่ บ่ได้เอาง่ายดอกพระรามสอง เบิ่งสิครับ อีกห้าปียักสิได้ใส่บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย ยังเป็นเสาอยู่ก็มี ตัวนี้มันสิสร้างไว้สิบนนี่นครปฐมหมุนมั่ง น่าจะเป็นทางดอบเมืองครับทางตัวนี้มันจะเป็นทางดอบกรุงเทพนะ ใส่ในสมัยนา เป็นสายไอเป็นทางเดี่ยงเมืองนะ เพราะมันเดี่ยงลงนครปฐมแถวสามผ่านไปได้นี่ นี่ยังอยู่ใน กรุงเทพอยู่แถวมหาชัยแถวอันนี้นะครับ แถวบางบอน มหาชัยบางบอน กำลังเป็นเสาอยู่